มาจ้า มือเนี่ยยายวอนที่พามากู้มันแก้ว จ้ามันแก้วกูยังบ่ทันได้พอลองเลยจ้าเนี่ย มามันจ้าแดดฮ้อนหลาย มาปิดอยู่ห่มจ้าเนี่ย เงาหนึ่งก็บ่ดกดอกจ้าเนี่ย มีซ้ำนี่แหละจ้าเงาหนึ่ง หัวบ่ทันใหญ่จ้าหัวบ่ทันใหญ่ ให้สองเดือนครึ่งจ้าเนี่ย มันเจียวแค่หลอดยอดแหล่จ้ะเนี่ย ขุดแล้วก็มาเด็ดอยู่ห่มจ้าแดดฮ้อนมือเนี่ยฮ้อนหลาย ก็มาปิดเอาอยู่ห่มจ้าใส่ศพ จ้า ปิดใส่สอบฮ้อนหลาย สับปะทนเก่าหนึ่งจ้ะเนี่ยขาดเอาละผ้าก็ได้ แดดก็ไข่ใบ หลายเดียวหังฮ้อนอยู่ หัวมันนะจ้ะ ปาดเคี้ยออกจ้ะเนี่ยเอาบักกุก เอาบักจุกต้านเอาจ้ะ จุกก้นเอา โอ้ผิดเบาถึกเนาะบักกุกมันนะ <laughs> หัวมันนะจ้ะเนี่ย เอาก็มาก็เว้าหน้าลงหน้าลงหลัง เอาจ้ะเนี่ย หัวมันธรรมชาติได้ซ้ำนี่แหละจ้ะเนี่ย บ่มีฝุ่นมีปุ๋ยมันได้ซ้ำนี่แหละจ้ะเนี่ย มาขุดลองเบิ่งจ้าเขาก็ขุดมือนี่แหละ ที่ได้ขุดไปเรื่อยๆจ้ะเนี่ยขุดแล้วอะ หัวซ้ำใดก็สีแดงด้วยจ้ะเนี่ย โอ้ยฮ้อนหลายมือเนี่ย ฝนก็บ่ตกจ้ะเขาน้ำก็บ่มี เขาก็บ่มีน้ำ ใส่กินมันเจียวนี่แหละจ้ะเนี่ย มันนะจ้ะเนี่ย เอาละสองสามหัวบ่ดก น้อยๆแน่ๆจ้ะ ขอบคุณด้วยค่ะที่เข้ามารับชมสวัสดีจ้า